เพิ่นลืมมานั่นผักกะหล่ำ เพิ่นผักกะหล่ำ
ไผไผไผเป็นคนจัดการเรื่องเรื่องเรื่องปลาเนี่ย ฮะ บ่
ว่าไว้จังได
ไผไผเป็นคนเฮ็ดนี่
เอาลุงตาจ๋า
บ่น้องพัน
ให้ให้ลุงเพิ่น
กันความบอมไปก็ตาจาก็อ่อนความให้ตาจ้า
ให้ลุงบ่
โดย
อืม
เป็นกี่ไอ้ที่เรียกเรียกชาย
ปลาสองตัวสองโลครึ่ง
ก็เตลมยา
พี่น้องเอ้ย อ่า นี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ มุงแล้วพี่น้องนี่ มุงไปแล้ว
กันเตียงแต่ที่ได้
โอ้ สี่แผ่น แม่นบ่สร้าง สี่แผ่นได้เนาะ
บาลาม
อืม
พัน
อ่าเนาะ อ่าก่อนอื่นก็ทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องซี เบิดสุขูสู่คนเป็นทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศ ทางหนวดกะยินดีต้อนรับเขาสู่ช่องหนวดพาเพลินคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมก็ขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องซี เบิดสุขูสู่คนรวมถึงผู้ใหญ่ใจดีที่ไว้วางใจให้กับทางหนวด เป็นสะพานบุญแต่ละครอบครัวแต่ละเคสเนาะรวมถึง ครอบครัวของน้องพันอยู่ในขณะนี้ก็กำลัง ดำเนินการมุงสังกะสีอยู่พี่น้อง อย่างไรก็ขอแสดงความดีอกดีใจน้ำน้องเพิ่นความฝันก็ ถือว่าว่าว่าเป็นจริงก็ว่าได้เนาะพี่น้องเพราะว่ามันก็ มาสำนี้แหละพี่น้องก็ถือว่าเป็นจริงได้แหละอ่า
กัน
อ่า เนาะ
ไปอ่านว่าไปไปทำแจมก็แจมมาตั้ง เวทเดือดเลย โรยเปียนมาแล้ว ยาวโอ้ย
บรรยากาศช่วงเช้าพี่น้องแดดแน่เมื่อวานนี่ฝนตกโอ้ย อยู่บ้านเทิม
มังกอก
บ้านเทิมใหญ่ฝนตกน้ำไหลรั่วไหลร่วงออกไปบ้านเทิมน้อยบ่มีผล
เอออยู่
ถึงแม้ว่าฟ้าฝนอากาศกับตกบ่ทั่วถึงพี่น้องเอ้ย
บอลมองตกตก
เออหม่องตกก็ตกจนว่า ไปบ่ได้หม่องบ่มีก็จนว่าเข้าจนตาย บาดเพิ่นสิลำเอียงแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยฟ้าฝนอากาศก็ได้
สบายดีเด้อ
โดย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  ไป เอา เรียบร้อยเอาไปเลย ตะปู อ่า ชื่อตะปูว่าให้ทั้งสร้างเพื่อนพี่น้อง ตะปูสามโล ซื้อตะปูเพิ่มอีก มันบ่พอ เพราะว่า เอ้าไปยังกันนั่น หัวขมำพี่น้องเฮ้ย เออ ขึ้นมาเทิงก่อน สิบ
สบายดีเด้อลุงหนวดเด้อ
โดยสบายดีบ่จุ
ไปลุงหนวดสบายดีที่ลุงหนวด
โดยโดยโดย แล้วก็ เอฟ ซี ก็ให้กำลังใจละไอ้สร้างหลายน้องเอ้ย สร้างสู้สู้ว่ะ
ขอบใจขอบใจ
เออ
บ่มีกระแสลบตีลุงหนวด
ฮะ
บ่มีกระแสลบตี
บ่มีดอกเนาะเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังผิด <laughs> เนาะอ้าย เออ
กูแล้วขุดอยู่เถิง
โอ้ เฮ็ดโต๊ะนั่ง
ขึ้นเลยขึ้นไปที่ส่งให้นะเดี๋ยวเอาลงมาคุยอยู่
ฮะ
โอเค
<laughs>
ว่าเนี่ยพวกเนี่ยมันห้องบากบากไหม คนสูงมาแล้วมาแล้วเขาไม่เช่น มาแล้วเขาไม่เช่น
สิ มุงได้ สี่แผ่นบ่ แม่นแล้วสี่เด้เนาะ สี่ละห้า
สี่
สี่บ่
เออ โอ้ย
เตี้ยอยู่เทิงบ่
อยู่เทิงพี่วัดขอดเจ้านะ
โอ้ ทางนั้นยังเตรียมการเอาเชือกผูกเพื่อที่ดึงขึ้นได้เนาะ
ตะปูบัดก่อน
โอ้
ย้อนเชือกไว้มันตะปูไปแล้วตะปู
โอ้ ข่อยว่าเพิ่นว่าเพิ่นสั่งให้ข่อยว่าอันนี้สงสัยบ่ฮอด
เด้อลุงโนดเด้อหัวเด้อ
โดยโดยโดย มันนักน้ำหัวยางเนาะไอ้เนาะ
ทั้งยางทั้งอันนี้แล้ว
บอนี่อันนี้เอาออกก้นตะปูน้อยนี่
เฮ้ นี่
ทั้งหมวกมันนี่แหละ
แม่นมันนักน้ำยางนี่แหละพี่น้องเอ้ย
นี่นี่เอาออกก้นตะปูตัวนี้
เพราะว่าธรรมดานี่เขาว่าสามโลนี่ มันก็
เอาอันนั้นรถนะบ่
ถ้าว่าบ่มีอันยางใหญ่ๆนี่ก็มันบ่พอกับบ่หลายเนาะอ่ะ
ทอก
แต่แต่นี่ แบบว่ามันยางอันดำๆนะ มันนักพี่น้องไปมันยางบักต่อยบ่ตามเบิ่งนี่
ยางมันต่อยนะ
เฮ้อ
เอากระไหลแล้วน้องลองมันหนัก
แม่น เขาท่าเนาะหัวคิดการค้า <laughs>
เออเขาเขามันรถ
สามแสนนี่นี่
นี่นะ
โดย
โลเท่าไหร่ก่อน
โลละ ห้าสิบ
แพงเนาะนี่เนาะ
แม่น
แพงนะมันอันแต่คือจะคือตะปูหานี่
แม่น
เอาตะปูหามาแทงยังได้กันเพื่อแล้วมันตัวนี้มันสีมัน
มันบ่มียางไอ้
มันบ่มียางมัน
เออ
แพงน้ำยางมัน
เพลงยาง เขาว่า ถ้าว่ามีแต่ตะปูนี่หกโลนี่ มันสิมันก็สิอยู่ประมาณนี้
นี่แหละ
เนาะ
นี่แหละ
นี่
เกือบจะแก๊สแก๊สหนึ่งแก๊สโลบ่
อ้า
แก๊สหนึ่งลายมันแก๊สน้ำหนัก
กระสอบหนึ่ง ตอนแรกเราต้องใช้
หนักน้ำมันนี่
ลุงหนวดว่าแม่นเบิดบ่นี่วะแล้วว่า บ่แม่นแล้วว่า บัดแล้วผลท้ายมามันสิเบิดในกระสอบหนึงเลยดิ
เออได้ชนห่มแล้วบัดนี้
ชนน่ะเนาะห่มแล้วบัดนี้โอ้ผ่าตัง บ่งอแล้วบัดเนาะ บ่งอแล้วมื้อนี้ หากถึงมือใหม่เพิ่นได้สิได้งอแล้วอีก เออ
ในภาพเพศโดนไม้กระทั่งงอมันอีกโดนไม้พุ่น
งออย่างนี้ทางเลย
<coughs> ซื้อ ปลาตอนแรกจะเอา อัน ตัวตัวอันตัวเดียวตัวเดียวโลโลครึ่ง มันบัดยังกระเทิน เอาสอง สองโลบัดเอาสองโตเกือบสามโล <laughs> เอ้าว่า
ใช่มันกระเทินเนาะ
แม่น
รับกระเทิน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพราะมันยังพันแดดครับ
เออมื้อนี้สิได้ได้เบิ่งในทางเลย
แกก็บ่ย่านได้ลุงหนวด แกก็บ่ย่านได้ลุงหนวด
แดดก็บ่ย้านบ่
โดย
เออ
ได้ขึ้นซ้ำนี้แล้วบ่ย่านนะ
แดดก็ถือถือว่าสู้ได้มื้อนี้ติ มื้อนี้ จะว่าแล้วจักโมงนี่เนาะ
ว่าสิให้แล้ว
ว่าสิให้ได้บ่
ว่า
ว่าเนาะคำถ้าว่าบ่มีหยังเคลื่อนคาดอัน เคลื่อน
คาดเคลื่อน
คาดเคลื่อน
ลุงหนวดมันหัวได้
ฮะ
แล้วก็สีเป็นหูได้ เพิ่นเฮ็ดหักหักเองนะเด้เด้เด้
มาวันนี้กระดาน
เพิ่นเฮ็ดหักเองเพิ่นได้
อืม
หัวทุกแผ่นเลย มันเป็นแผ่นสั่น
บ่
เรียกหูจริงจริงจริงอยู่
โอ้ข่อยว่าย่าน ถึกเลี่ยมไหม
เพิ่นแกมันนำรถเพิ่นว่ามันมันหลุดเต้นแล้วมันโยกลงมันหัก
อืม
ถูกแผ่นเลย
เบิดเลยเบิดกูแผ่นเลยบ่
เลย แต่ก็บ่หัวดอกมันอยู่ร่องครึ่งพอดี
อืม
บ่เป็นหยังดอก ถ้ามันย่อยก็จะค่อยติดเอา
อ๋อ
ซื้อซื้อแผ่นมาติด
ติด เอาคิดติดกันไว้เนี่ย โอ้แปลว่า ว่าง่ายตัวแผ่นตัวที่ห้องห้องพื้นนะเนาะ
มันหัวไปเลยแปดแผ่น
บ่
ไปเลย มันหักเรียนรถต้นคุ้มแล้วมันหัก
อืม
พอน้องพันว่าผมว่า
แปลว่ารถ เวลามันนั่นมันมันกระเดิง
โดยรถต้นคุ้มแล้วมัน โยกแล้วมันหักลงไปมันงอลงไปเลยนะ
เออ
แต่พอน้องพันหักขึ้นมาเลย
บ่
ถึงคราวบ่หักขึ้นก็ตอนได้หักคือแล้วพอมัน กดเลย
อืม เพิ่นกูแผ่นเลยดิ
เลย
เอาเป็นแต่มันมันมันจะเป็นแต่แถบนี้แม่นบ่
เป็นแถวเดียวกันนี่แหละแถวเดียวกันเสือนเสือนรถ
อืม
ที่นี่ก็เป็นอยู่นี่เลย
ฮะ
แค่นี้ก็เป็นแค่นี้ก็เป็นอยู่นี่
เออเป็นเป็นตามร่อนร่อนตัวเทิงเนาะ
โดย เป็นตำรองเทิงเบิดเลย
เออเนาะพี่น้องบ้าน
ลกคนลกคนกันแล้ว
คันถามว่าถือแผ่นตาวหันจะแม่น เป็นอยู่เป็นอยู่ศูนย์ เป็นอยู่เปิด
ฮะ
ถือแผ่นตาวนะ พอมันมีแผ่นตาวครับแผ่นหนึ่ง
เออ
มันสลับกับตาวนะ
โดย อืม ขึ้นอีกแล้ว อืม เอ้ามานี่บ่เห็นเนาะแดด
ก็ลงหน่อยนึงก็ลงหน่อยนึง
มานี่บ่เห็นพี่น้องเอ้ย มันนั่นน่ะ แดดสะท้อนพี่น้องเอ้ย มืดแน่ อืม เออ
หน้ามังนาวบอลจีเด้
อืม เอา ยังน่ะ
เอาเพชรกับข้าวคั่วให้ลุง
อืมสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
อืม ไปครัวป่า
ทางลุงเพิ่นเฮ็ดกิน
พอน้องพรบ่
โดย
โอ้ เฮ็ดเฮ็ดกับไผอยู่ฮะ
เฮ็ดผู้เดียวแล้ว
เฮ็ดผู้เดียว ตัวตัวซอยหยังแน่
ใส่เอาเครื่องนี้
ซอยเอาเครื่อง
โดย
เอ่อถึงว่าคือบ่ครัวซอยกันจ้ะ
ซอยกันนั่นแหละลุงเอ้ย
ฮะ
ก็ซอยกันนั่นแหละก็ยังเอาเครื่องให้เราอยู่
อืม อืมจังไวช่วย
โดย
อ่าเดี๋ยวไปครัวซอยป่าเพิ่นไป เออๆเดี๋ยว
โดยสบายดี
เดี๋ยวเดี๋ยว อืมไอ้อาจเป็นผู้เอาเชือก ใส่ ยีลุ่ม ตอกสองคนพอดี ข้าวเดียวเนาะ ไวเลยพี่น้องเอ้ยขึ้น เช้านี้ ตื่นมาแล้วเป็น แค่หูตามันเป็นขึ้นหลังคาแล้วนะ แต่ว่าตื่นมาบ่ได้เปลี่ยนฟันยังบ่จัก ขึ้นหลังคาก่อนนะ <laughs> อ่ะมาเลยพี่น้องตัดภาพมาทางพี่มาเบิ่งทาง หมองเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนน้องเอ้ย เออ
อย่ากบคือมันชิงไง
เฮ้ย
โอ้
โอ้โห
ตอน
จะไปมาตำมันเลยก็ตำ
เจ็บบ่ลุง
โอ้โห
เพื่อนต
ทำพี่น้องเว้ย โอ้โห เพิ่นเย็ดรถ
ำนึกแหละกายเหรอ
ขุด ขุดเป็นยังว่าป่า
มันมันมัน มันยังบ่ทันตายลุง
เอ้า ขุดเก็ดไปได้บ่ตาย
ทับก้อนลูก ทับหัวมันก่อน
เออมันยังบ่ทันตาย
โอ้ย
นี่ ถ้ามันตายแล้วก็ขูดได้อยู่ลุง
อืม เอ้ยจับเงือบมัน ขูดขูด ขูดเก็ดป่าบ่บ่ขา
เออ
โอ้โหย
ให้ทับก้อนหัวมันผู้ลูกเงินก็พอแล้วดู
อืม เฮ็ดได้กินเนี่ย
ว่าชิก้อยอ้าง
ลาบ
เอ
ก้อย
อ
ก้อยแล้วก็เบบชม
ก้อยติก้อยดิบนี่บ่
ก้อยดิบนี่แหละคือชิก้อยดิบนี่นะให้จากมาเขาว่าช้างอย่ากินแบบนี้
อืม
ว่าลุงก้อยเด้อเขาเฮ็ดให้
ใส่หม้อบ่ได้ต้องต้องต้องเฮ็ดแบบนี้ ต้องปลาตลาดพี่น้อง
จะตายจะบ่ตายละปลานะ
เอ้า ขูดปลาบ่ตายน้องพันเฮ็ดไปเรื่อยๆ เอ้ย จนน้ำจีดินสะบัดครีมตำมือโอ้โห เลือดแตกเอาอีก ยกมือหน้าตัวใหญ่วะ <coughs> ยิงมาดูตัวใหญ่วะยกยกปลาขึ้นมาด้วย ตัวใหญ่วะ
เรืออากา
เอ
เป็นไงลุง
อนี่เนาะ
ใหญ่เติบ
ยิ้มกับปลาด้วย <laughs> แล่ปลานี่เป็นอยู่บ่ แล่ปลาเป็นอยู่บ่
แม่ชวนอากาเกิดบ่
ก็ทางน้องบ่เคย แลเด้
บ่เคยแล่
โดย
อืม โอ้ส่วนใหญ่ที่บ่เคยก็พยายามเฮ็ดนั่นแหละ บ่แล้ว มื้อหน้าฮกมาแล้ว เฮ็ดบ่เป็นได้
โดย
อืม
ขุดเลยแหละ
เป็นผู้สาวงามเพื่อนหลังบ่ใหญ่เฮ็ดกินบ่เป็นโอ้ตายแล้วว่ะ อืมเจ้า <laughs>
ต้องนำ เอ
ตัวเรา
อชดเอาลองการอัน
ใช้ตัวนั้นเลยฮะ
ทางลุงเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้ว
ใช่
นี่เด้
เบิ่งฮะ
ก็ยังมาทันแล้วครั้งยังมาทันออก้
โอ โอ้ตัวนั้นบ่ตัวตัวใหญ่เนาะ
โดย
เปิดตัดหัวมัน
ตัว ตัวนี้น้อยพี่น้อง
สิต้มหัวมัน
อืม
ตัวนี้เลยชอยชีนมันกอย เทพใส่ชม
อืม
แกะต้องแกะเลยนุ่งการนุ่งใจนุ่ง
เออเนาะเลิกเนาะเอิม
โอ้โอ้ลุง
เป็นผู้ลงเบ็ดแล้วบ่เป็นเฮ็ด
ทางลุงเพิ่นเฮ็ด
อืม เอาเอาซะเนาะเดี๋ยวปล่อยทั้งน้องเพิ่นเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้สู่สร้างมันกินก่อนพี่น้องเนาะ
โดย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปอัน ทั้งเฮือนเบิ่งทั้งสร้างมันก่อนพี่น้องเอาสบายดีกันเด้อน้องเด้อ
โดยสบายดี
เด้อ
ไป
ต้องไฟแสน
เออ ไปแสนไปล้านขึ้นแล้วไอ้อาดอ่ะ
มันไฟแสนขึ้นแล้ว เป็นโกบสิ แต่ เป็นโกบกำลังหาลงร่มเลย
อยู่ข้างนั้นมันมืดพี่น้องเว้ย มาอยู่
คือบึ้มแล้วปลายเป็น
มาอยู่มุมนี่บัดพี่น้องเว้ย
จ้าแน่จ้า
ค่อยๆเด้อ
อยู่ที่มืดอี ใกล้แล้วพี่น้องเหลืออีกแผ่นหนึ่ง เฉพาะหลังใหญ่
อะไรปัน
หลังใหญ่พี่น้อง นี่เป็นหลังใหญ่เด้อพี่น้องเด้อถือว่า สร้างเพิ่นใส่แล้วแล้วช่วงนี้ แต่ห้อย ห้อยที่มันชอดพี่น้องเลย ให้พี่น้องเบิ่งคัก มันเป็นคู่แผ่นพี่น้องแต่ว่าแผ่นน่ะร่อน ถือแผ่นน่ะร่อนแผ่นน่ะร่อนไปเลยเนาะ พี่น้อง แผ่น เป็นคู่แผ่นเลยหากแต่ว่าแผ่นน่ะร่อน ว่างานถือหม่องเดียวเลยพี่น้องคือทอดหม่องเดียว จะถืออีหยัง
พอดีแหละตอกเลย
แต่ว่ามันก็สิบ่ฮู้เนาะเพราะว่ามันมันถือเป็นร่อนร่องร่อนหม่องมันนั่นพอดี เออเนาะพี่น้องเว้ย
ได้
ไปพี่น้อง
ตื่นกันกิจีบ แต่ไหนจุกกิโกงจากไงชอบหากันละกาย
ดูภาพ หลังจากที่มุงแล้วส่วนหลังใหญ่
ฟันเพชรกยาเลย
ฮะ
ต่อยออนกี่กลับกินยาว
มันไปครั้งนั้นมันมืดพี่น้อง มาครั้งนี้อะ เจ้า อ่าเวนสร้างคนเนาะเนาะ พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ลุงหนวดก็ได้มา ติดตามอัปเดต การทำงานสร้างคนคือเก่าคือเดิมแล้วก็ซื้อ ตะปูพี่น้องมาให้ทั้งสร้างเพิ่นนำ มาเช้าเพิ่มเติมอีกสามโล เนี่ย
เด้อสิมาเด้อ ใครอยู่ฮะนี่บอก
อ่า อ่ะน้องพี่น้องกาสำหรับคลิปนี้เองหน่วยจะขอจบคลิปปิดคลิปไปเด้อพี่น้องเนาะขอขอบคุญขอบคุณ ทางพ่อแม่พี่น้องที่เปิดจุกุจุคนที่เข้ามาติดตามนะครับชม ให้กำลังใจสร้างหน่วยมาโดยตลอดเนาะ เบิ่งเรื่องประกอบโฆษณา ก็ถือว่า หลังใหญ่พี่น้องนมุงไปได้เด้อ เนาะ แต่ก็ผิดพลาดเรื่องเทคนิคนิดนึงพี่น้อง อ่าการขนส่ง หัว อ่ามันมันจะถึงมุมไหนพี่น้องว่ามันแต่ว่าการที่สอดหมองร่อนเดียวไปเลยเนี่ยแต่ว่าไม่แผ่นร่อนแผ่นร่อนพี่น้องเลย ก็ขอโทษขออภัยเด้อส่วนนี้พี่น้องเลย พอดี การขนส่งมันลำบากคือว่านะพี่น้องก็คือหู้คือ ตอนตามที่ลุงหนวดได้เสนอไปเลยเพราะว่ามันทางห้านเพิ่น บ่รับส่งเนาะเขาก็จำเป็นต้องเอารถไถพี่น้อง ถ้าว่าเขาบ่เอารถไถออกไปมันก็บ่มีคนมาส่งเขาก็ เอามาบ่ได้คือเก่าพี่น้องเพราะมันมัน
ตัดเลยบ่
เนาะ เฮ้ยพี่น้องเว้ย
ตัดเศษข้างมัน
ที่ว่าจังใดหน่วยก็ได้แต่ก็ยังดีแต่ว่ามันมันมันถึกซอดหม่องที่ว่าเป็นร่อนที่ อ่าอันนั้นพอดีมันบ่ได้เป็นร่องน้ำพี่น้องเว้ย เนาะก็ติดเอาคือเก่าพี่น้องเว้ย เออ เนาะ ฮะก็ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่บ่จะคุยทุกคนเนาะอยู่ดีมีแฮงเด้อร่ำรวยเฮงปังสำหรับคลิปนี้ สบายดี